โอเค
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคนสาวติ๊กครับ สวัสดียามแลงพี่น้อง ได้เวลารดน้ำต้นไม้แล้ว
รถแล้วแหละมาเป็นตากล้องให้สาวติ๊กหน่อยเด้อจ้า สาวติ๊กจะทำเมนูที่เราหากันมา
เมนู
ตำไหลบัวกุ้งสด สาวติ๊ก
แซ่บอีกแล้ววันนี้แสดงว่า
ได้ ได้ไหลบัวสาวติ๊กไปตลาดซื้อกุ้งสดมาเมื่อกี้นี่
อื ม
จะพา
โอเคยังคิดอยู่ว่าสติ๊กจะเอาไปเฮ็ดหยังสู่กินเนาะมื้อนี้
แซ่บๆ
ไป เดี๋ยวเราไปเข้าครัวน้ำสติ๊กกันเนาะ
จ้ารดให้เรียบร้อยก่อนเด้อจ้า
มาพี่น้อง บ่าวเคนรดเสร็จมุมนึงแล้ว มุมนี้ยังไม่ได้รด สติ๊กบอก ขอทำเมนูแซ่บๆก่อน มุมนี้มันจะเปียก นี่ก็เป็นอีกมุมนึง
เดี๋ยวสติ๊ก
ที่บ่าวเคนปลูกไว้
นี่จ้า
นี่
สติ๊กจะตำใส่กุ้ง กุ้งมีสองแบบจ้ะ เพราะว่าน้องอันดาต้องกินสุก มีกุ้งลวกแล้วก็กุ้งสด แล้วก็ปูเค็มจ้ะ ปูเค็มสติ๊ก ดองไว้แต่นานเลยนกน้ำแข็งจะเพิ่งเอามาลวกให้สุก
ปูทะเลที่เราหากันมาเนาะ
จ้า ตำใส่สตอ สติ๊กไปซื้อกุ้งเห็นสตอ
สตอ <laughs> สตอยามนี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ยังบ่ถึงฤดูเพิ่นเต็มที่เนาะ
จ้า มา มาตำ
อดใจรอหน่อยพี่น้อง ผู้ใดที่อยากสตอ
ไหลบัว
อืมไหน
ล้าง
ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เอามาน็อกน้ำแข็งจ้ะ เพื่อความกรอบ
อืม ตำเครื่องก่อน
ต้องเอียงนี้ <laughs> ยานพริกกระเด็นเข่าเจ้าของ เด็นเข่าตาเจ้าของ สติ๊กตำพริกให้แหลกก่อนนะจ๊ะ ใส่เวลาสติ๊กเบิ่งแล้ว
<laughs> ใช้เวลาสักพักเนาะ
พริกกับกระเทียมแหลกแล้ว ปรุงเครื่องกันเลยจ้า มะเขือเทศ มะนาว
จวดอีกแล้วยามแลง
เป็นสายบัวแล้วกะ บ่ได้ นึกหาเมนูนี้เลย
หา หาเป็นแล้วเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอามาแกงส้ม เอามาผัด พี่น้องแนะนำมาหลายเมนูเลย
น้ำมะขามเปียกนิดหน่อย น้ำปลาร้า เครื่องเราเยอะ ก็ต้องใส่เยอะๆ นัวๆไปเลย น้ำตาลทราย ผงนัว นิดหน่อย มาคลุกเคล้าแบบนี้ อุ๊ย น่ากินมากเลย ชิมรสก่อนจ้า เป๊ะเวอร์ แล้วเราก็ตามด้วยไหลบัวเลย ออกน้ำแข็งไว้แล้ว เย็นเจี๊ยบ อวบอวบ มีแต่สำนิ้วโป้งพูแต่ละไหลแต่ละยอด ตำนี้ก่อน ตำไหลบัวก่อน ก็ใส่กุ้งลงไป ตามด้วยกุ้งเลยจ้าแบบนี้ ตอนใส่กุ้งเราจะ ไม่ตำ กุ้งน้องอันดา สุกแล้ว ปูเค็ม ตัวน้อย บึ้ม สตอ หมูยอ มา ผสมบัดนี้ โอ้เต็มครก คนยากหน่อยจักหน่อย โอ้ยพี่น้อง เคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน อืม เรียบร้อย นี่จ้า เมนูตำกุ้งสดไหลบัว ใส่ปูเค็มด้วย นี่ น่ากินบ่บ่าวเคน
น่ากินจ้า
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า
เรียบร้อยแล้ว ตำไหลบัวทะเล เพราะมีหลายอย่างเนาะ ทั้งกุ้งทั้งปูทั้งหมูยอสตอด้วย อืมพี่น้อง
หมูยอในทะเล
เต็มพาเข้าเลยมาแซ่บๆนำกันครับ นี่เรียบร้อยแล้วมาพี่น้องน้องอันดา
สวัสดีจ้า
แซ่บๆนำกัน
แตงกินแบบนี้เลยเด้อ
ล้างแล้ว
ขมไหม
ไม่ขม
ไม่ขม
มาเจออยู่โรงเรียนขมปุ๊ด
<laughs>
แบบ
พ่อ
กัดคำเดียวบ่กัดอีกเลย
พ่อขอช้อนอืมพ่ออุตส่าห์ไปงมมาเลยได้นี่น้องอันดา
แม่ว่าอย่างกัน
แมว
คนละ มาหา มาหาจะพุทธฮอด้วยฮะ ตัวสีทอง
อืม
จะพุทธนอนอยู่นี่
อร่อยเหรอ
ไปแล้วบอก
อืม
วิ่งหนี
ใช่บ่นะ
ครับ
อืม
สตอก็มีลูก กรอบขนาดเลยไหลบัวพี่น้อง
กรอบมาก อืม
ลองชิมเบิ่ง
พ่อเป็นอย่างนั้นปลาตอง
ลองได้ยินนะบุบุ
ไหลบัว
กรอบมากเลย
กรอบขนาด
ไหลบัว
เมื่อกี้นะ
มัน ระหว่างไหลบัวกับสายบัวนี่ต่างกันเลยเนาะ
แล้วได้ยินพ่อบอกว่า
ตัง
ต่างมันจะกรอบกว่าแล้วก็
อืม
บ่ค่อยมี
ในบัวข้างใน
มีใยฮะบ่ค่อยมีลูก
ข้างในมัน หูเบลอเทอเลย
<laughs>
สตอ
สายบัวมันไหล
มีอย่างนึงพ่อยังหาไม่เป็น หัวบัว
มีกระปุ้นเนาะ
แน่น
เราบ่ได้ซื้อด้านเจ้าของอดใจบ่ไหว
<laughs>
ก็ต้องกิน ลูกก็ต้องกินลดน้ำหนักกัน
อืม
อืม
แบบนี่กุ้ง สตอด้วยแล้วบอก อืม
กรอบมากเลย
โอ้ จอช่างมันเหลือคน
ยืมช้อน
เป็นงานมั้ย
เพราะน้ำ
อืม
อืม
แม่วิทย์หน้าบัดนี้
หาไหลบัวอยู่ในน้ำ
นอนนะ นอนนะพวิต
ยังวิทย์ตอนหลังตอนแกะ
อืมกุ้งลูก ทำไมไอตัวยัง
เอาแล้วสองตัวแล้ว
อืม
นุ
ตามปูปักไหนเลย <laughs>
อุ้ยเอาต่อหลายเม็ดโพด
ต้องทุบรุ่นนี้ ต้องได้เนาะ
ปูเค็ม
ตามปูรุ่นนี้ต้องทุบ เออมา
ขอบคุณค่ะ
ต่อเด้อ มีสตอตั้งหลาย
มะเขือเทศน้ำ
เอามาประเทศน้ำบะ
ไม่แล้ว
นี่ละบะ
กินเยอะๆมะเขือเทศผิวจะได้สวย
มาพอ พอกินกุ้งเนี่ย กุ้งกับไหลบัว
กินแล้วรอบนึง
อืม
อืม
สองสาม
อ
อืมื
ม
บักนาว หนึ่งสองสาม
ปูก็ไต่ออกมา
ปูเค็ม
ดองเกือบปีแล้วพอเออ
ปู อืม
คือแซ่บ
แซ่บ
ชิมเบิ้ง เค็มนัวน่ะ ดองชั่วโมงแต่ก็เอาไปแช่ฟิตเลย ไม่ได้ดองให้มันเค็มปิ๊ดปี
เราแบบปลาเด็ก ใช่ไหมคะ
เค็มพอดีเนาะ
จนเปื่อยไปละ
พอดีเลย
ถ้าลองแบบปลาเด็กนะเปื่อยก็
<laughs> ปูทะเลที่เราหามาดองเก็บไว้ ใส่ตู้ไว้
พระเจ้า
ลืมไหมจ๊ะ
สี่เม็ดเลย ลองลอง แซ่บขนาดเลยไหลบัวเนาะ ครับ
ฉันกินแต่ไหลบัวกินกุ้งก็ได้เนี่ย
มันแซ่บอ่ะ ไหลบัวมัน
กรอบ
มันกรอบเลยแล้วก็
หวาน
น้ำยำเพิ่นเข้าไปในหลอด มันรูเพิ่นอ่ะมันแล้ว
<laughs>
โอ้สุดยอดแซ่บ
ในหลอดหรอกนะ
ในหลอด
ในรู
ในรู
<laughs>
อืม
มีโพรง
<laughs>
มีถ้ำก็ได้เด้
พี่น้องว่าเอามาใส่ แกงส้มเอามาผัดให้แซ่บได้หนึ่งโอเคนะ
ยำที่แก้วหูสุดแตก
ยังอยู่
อืม น้ำเหมือนทอดปลาอื่นพี่น้อง
ผัดน้ำมันหอย
เนาะ
ก็แซ่บ
โอเคหาเป็นแล้ว <laughs> งมตั้งนาน
มันอยู่ยอด
ไหลบัวสรรพคุณเยอะแยะมากมายดีต่อสุขภาพ
อืม
ทั้ง ทั้งเม็ด ทั้งไหลบัวและหัวบัว
ไม่ ไม่ก็ประโยชน์เยอะเนาะ
ทำไมเพิ่งกินไป
<laughs>
โอ้โห
แต่ปีนี้ฮะหมาเพิ่นบ่หลายเนาะ
นก
นก มีหอย
นก
เพิ่นแกะเต็ม นะพื้นเนาะ
จ้ะ
นกหนูมักคืออย่างเลยแซ่บเนาะ
กินเป็นแล้ว
ต้องนกอย่างอพยพมา เต็มเลยนกทำไม่อยู่ นกบางสายพันธุ์ก็บ่แม่นของประเทศไทยเนาะถึงฤดู
อืม
หน้าหนาวหน้าหยังบ้านเพิ่นเพิ่นก็มาแบบนั้นถึงเวลาก็เมื่อ
อพยพมา
มากินข้าวเฮา
<laughs>
ก็เมื่อ
มันนกบางหาดค่ะอพยพมาแล้วเนาะ
มาลักกินหอยเชอรี่เขา
มาเป็นฤดูไปก็เมื่อ
อร่อย
กินเลยลูก
<laughs> เอาเลย
กินเลย
กุ้งกุ้งสุก กุ้งสุก กุ้งกุ้งเนี่ยเบาเค็ม
ต่อมาแล้ว
ออกมาแล้ว น้ำ สะน้ำขนาดเลยน้ำแซ่บเด้เนาะ ปูเนี่ยไว้เห็นทีหลังเนาะ <laughs> เพิ่นอยากกินยาก
<laughs> หลังกล้องหลังกล้อง
<laughs> เพิ่นอยากกินยาก
ตอนนี้กินตัวน้อยๆก่อน
จริงกับ ซดน้ำ
น้ำกระหานี่ก็สโตกับ
บัว
ไหลบัว
หาแนวแซ่บมายั่วอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เมนูจุดต้วย
ใช่ปะ
วันศุกร์
ครับ
มื้ออื่นวันเสาร์ วันเสาร์วันเสาร์น้องดาวต้องไปโรงเรียนอีก
สอบ
ไปสอบ
สอบ
ชอบยัง
โอเน็ต
สอบโอเน็ต
ขอกำลังใจหน่อยพี่น้อง
<laughs> ไปสอบโอเน็ตพรุ่งนี้ ทำคลิปวันเสาร์พี่น้องบางเทื่อพี่น้องสิถามหาน้องอันดาไปไสแบบนี้
แล้วเลิกสี่โมง
น้องอันดาไปเรียนทุกเสาร์เลยครับ
มันมีวันหยุดเลยวันเสาร์
อืม
วันอาทิตย์มื้อเดียว จันทร์ถึงเสาร์
จังหน่อยก็ สาวแล้วขึ้นมหนึ่งแล้ว ตั้งใจสอบเด้อ เน็ตเน็ต
อุ้ยหนูสมัครเรียนแล้วบัดนี้ เออเรียนเรียนใกล้บ้านเนาะ มีโรงเรียนมัธยมใกล้บ้าน โรงเรียนในอำเภอเนี่ยเนาะ โรงเรียน รัฐทั่วไปเนี่ยจ้ะโรงเรียนรัฐเลยเนาะ ผมมีเอกชนอยู่นี่
ดี ดีแต่มันอยู่ใกล้บ้านมันเลยทั้งประถมทั้งมัธยม
นะ อืม รู้จะไปแล้ว
มาแล้วอืมปูตัวใหญ่
ไว้ก่อนปูค่ะ
ปูตัวใหญ่แล้วจ้ะ
ข้าวหมูยอ
<laughs> น้องดาเจอหมูยอแล้ว
อืม
สุดยอดเลยพี่น้อง
คุณบอกกำลังกาย
ไป จะพากัน
<laughs> เราจะเป็นหมูที่แข็งแรง
พากันเห็นปูพากันทุบปูแหละแบบนี้เนาะ
<laughs>
พาพี่น้องมาแซ่บๆอีกแล้ว
จ้า
หาอยู่หากินมากันนี่แหละเอามาสู่กันกิน ครอบครัวหัน
มาลังเอามารังสรรค์เมนูเนาะที่เราหากันมาจ้ะ
แมน ครอบครัวหันษา ส่วนน้องอิ๋วกับน้องภูมิก็ยังอยู่ศรีสะเกษอยู่เนาะ
จ้า
เดี๋ยว
มาบ่ได้
สงกรานต์นี้
คอยอัปเดตอีกทีจ้ะว่า
สงกรานต์นี้เจอกันแน่นอน
แมน
เราจะไปหาเขาหรือเขาจะมาหาเรา
<laughs> พร้อมหน้าพร้อมตา <laughs> ครับผมเดี๋ยวค่อยรอติดตามเรารับชมและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเบาคีน
จ้า จ้า
นะครับเนาะ
จ้า
เอาครับ <laughs> คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
แซ่บต่อแซ่บต่อ